ไปขาตั้งโทรศัพท์ก่อน กินกาแฟก่อน จักสิไปไส สิบ่ไป สวัสดีค่ะ ตาย้านบ่ ไฮไลท์ขึ้นจ้ะ นี่ไฮไลท์เป็นของตัวเอง ยองแอ สวัสดีจ้ะ ยะองหรือยองแอ นั่น คันคนอาจสิอ่านยะองก็ได้ นี่ล่ะคนเฮามัน ขนาดเรียนหนังสือมานำกันยังอ่านบ่ถืก ยะองแอ <coughs> ฝนตก หนาว ในห้องก็ยังมีหลายคนที่ยังบ่ตื่น ถ้ามันฝนตกยังบ่ฟ้าวบ่ฟั่งอิหยังดอก เว้าค่อยแหน่ อย่าเว้าแฮงหลาย หัดเป็นคนพูดเบาๆ หน่อย เอ้ย เขาเว้าทางนี้จักหน่อยก็กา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 กอีก เห็ดกำลังออก ผู้ใดอยู่ทางลาตินนี่สิฮู้ดีว่าป่าเห็ดนี่อยู่ตรงใด แล้วก็บางคนก็ฮู้ดีว่าป่าเห็ดน่ะ เขาสิบ่บอกกัน ยกเว้นว่าซุมเคยไปนำกัน สิเอิ้นกันไป มันเป็นเรื่องปกติ ป่าบลูเบอร์รี่คือกัน ก็จะเป็นประมาณว่าไม่มีใครบอกกัน แต่เว้าซื่อเด้อ ข้อยบ่รู้จักป่าดอก ข้อยไปนำก้นเขา อยู่ว่าลาตีเด้อ ป่าการโกลาน่ะ ฟ้าวไปโลด หมู่เจ้าแตกอยู่โคบๆ อยู่ มีคนส่งรูปมาให้เมื่อวาน ส่งวิดีโอมาให้เบิ่งว่า จังหวัดลาตีน่ะ ไผก็ฮู้ดีป่านั่น เห็ดเต็มเลย เข้าไปโลด ไปหาบออกมาจ้า ลากใส่ถุงอันดำออกมา ลางเทื่อ แต่ข้อยอยู่ไกลตอนนี้ข้อยก็หากินอีกทางหนึ่งนะ ไปหลายๆหม่อง สะดวกใจหม่องใดก็ไปหม่องนั้นแหละ สะดวกใจ สะดวกรถ สะดวกหลายๆอย่าง บางคนก็ โอ้ย เว้าแล้วก็หวีผมอ้าง ท่านผู้ชมจักหน่อยก็ ลุกแต่ละเทื่อก็เจ็บองเจ็บเอวสังขาร ข้อยอยู่ไส แต่ว่าไปเก็บบลูเบอร์รี่ก็เมื่อวานก็ได้เห็ดมานำอยู่ อันนี้เริ่มตัดเห็ดนะ ถ้าตัดเห็ดปัดมา โอ้ย ลืมเก็บไว้โซ่ ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างไว้กิน บ่แม่นล้างไว้ขายเด้ มันบ่หลายนะ ก็เป็นถังเป็นหยังซี้ มันก็มีลูกค้าเอาอยู่แล้ว เห็นบ่ ฝนตกแฮง ปัดเนาะ ทำความสะอาด ตอนล้าง ตอนไปขายบ่ได้ล้างเด้ สำหรับลูกค้าบ่ค่อย บ่ได้ล้าง ก็คือปัดๆ แค่ฝุ่นแล้วก็ใส่ถังหรือใส่กล่องก็ได้ เอาขึ้นสูงหน่อย ขึ้นสูง ค่ะ ตกแล้วค่ะ ฟ้าฝนเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ได้ยินบ่ บ่ได้ยินก็บอกเด้อ สบาย สบายเลยแม่ แม่นบ่ คันแม่นนั่น ข้อยมักธรรมชาติฟินแลนด์ เพราะหยัง ชอบธรรมชาติฟินแลนด์ ชอบผู้ชายฟินแลนด์ ประมาณนี้สินะ ตอนนี้มีผัวใหม่แล้วจ้ะ มีผัวเป็นทาร์ซานแล้ว สิมาว่าหยังก็พูดแต่เรื่องผู้ชายว่าซั่น ผู้ละคนสองคนสามคน หรือสามวิญญาณจั่งซี้นะ สี่สาห้าวิญญาณ บ่มีตัวตน อันเว้าแต่เรื่องผู้ชาย เอา มันกระชุ่มกระชวย เว้าไปโลด อันนั้น โอ้ย อินเทอร์เน็ตก็ได้ เชื่อมต่อเน็ตนะ เทียนทองคัด นั่น อย่าว่าจั่งซี้เด้อ อย่าว่าข้อยอันนี้เด้อ เอา บางคนสิอ่านยองแอ อันว่าสวัสดีค่ะ เทียนทอง ขนอม ขนอม <laughs> อย่าว่าจั่งซี้ ขอโทษหลายๆ เด้อ บ่ได้อ่านอันนี้ คนเฮาเห็นบ่ เขียนตัวคือกัน เห็นคือกัน แต่อ่านไม่เหมือนกัน เห็นบ่ มวล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียง โอ้เหรอ พอมากใช่ไหม ถ้างั้นเอาเสียง เน็ตไม่ดีด้วยค่ะ มันฝนตกเนาะ บ่แม่นข้อยตั้งว่าคนเราน่ะ เห็นเหมือนกัน คิดไม่เหมือนกัน บ่ ขนาดอ่านนี่ก็ยังอ่านบ่คือกัน นายนา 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 อินเทอร์เน็ตได้จ้ะ บ่แม่นโทรศัพท์ ก็เป็นบ้านนี่สิเปลี่ยนค่าย กินน้ำร้อนๆ อุ่นๆ หมอกควันห่วยๆ ขึ้น ให้มันรู้สึก อ๋อ ตกอุ่นร่างกายไว้ได้ ฝนตกแดดออกก็ต้องไป มีไหม มีใครบังคับไปไหม ไม่มีจ้ะ เฮามันช่วงหน้าร้อนนี่ มันก็ หนึ่ง สะดวกของไผของมัน สอง ความชอบแม่นบ่ แต่ส่วนหลายความชอบนี่ก็บ่เท่าใดดอก เงินน่ะจ้ะ ทำงานที่เราชอบน่ะ ทำงานที่มีเงินที่ได้เงิน สิมาชอบหยังคะ ก็ชอบอยู่ ข้อยชอบธรรมชาติอยู่ มีความฝันอยากมีเงินอยู่ทุ่งนา ตอนนี้อยู่ทุ่งนาเขาเจ้าไปก่อน อยู่เถียงนาเขาเจ้าไปก่อน โอ้ย เถียงนาก็บ่ได้กะโหลกกะลาเด้อ ห้องซาวน่าก็มี ห้องซาวน่าก็มี ส้วมก็มี ที่นอนอุ่นๆ ไมโครเวฟ ตู้เย็น มีทุกอย่าง ดีกว่าเฮือนบางคน เน็ตค่ะเน็ต ประทานโทษหลายๆ มันเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันเป็นจั่งซี้ ตั้งแต่มาอยู่ท่งอยู่ป่านี่ ปัญหาของอินเทอร์เน็ต ปิดเครื่องนู่นนี่ เฮ็ดสารพัดแล้ว แฮ่งแต่ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายบ่ได้ มันเต็ม พอลบออกมาแล้วมันก็ยังเต็ม ข้อยก็เลยใส่วิดีโอไลฟ์แล้วก็คือลงคือจบจั่งซี้นะ แต่ถ่ายวิดีโอมันแฮ่งปัญหาหลาย หวัดดีค่ะเจนี คิดฮอดคือกันล่ะจ้า คนเดียวก็เสียวได้ โอ้ คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะ คนเดียวก็เสียวได้ สวัสดีค่ะ คัดจั่งใดก็บ่ออกเลยค่ะ บักบุหรี่มันน่ะติดมือ แร่ปื้อๆ อาบน้ำ อาบน้ำเกือบทุกมื้ออยู่จ้ะ เกือบทุกวัน ก็อาทิตย์หนึ่งก็จะมีมื้อหนึ่งที่เมื่อย เมื่อยจนทำความสะอาดบลูเบอร์รี่แล้ว ก็เมื่อยจน เน็ตเด้อจ้า เน็ต คันมันตัดบัดนี้ข้อยสิเซาเว้าเลยเด้อ เน็ตมันบ่ดี มื้อเย็นก็จับอุ่นๆ มา ตื่นเช้ามานี่มานั่งเบิ่งฝนต้นไม้ เบิ่งฝนตก บ่ได้ฟ้าวฟั่งไปไสดอก แต่ก็เมื่อวานเขาเจ้ามาเอาบลูเบอร์รี่แล้ว